เดี๋ยวมันไปทำตู้โป่งอีกเดือนทีนี้ความสะอาดหมดแล้ว
เออโยนเลย
ชอบกินแต่ต้องอ่อนๆเว้ยมึงนี่
หยิบเหมือนไม่เต็มใจนะ
เรียบแล้วแล้ว
เหมือนแบบพยายามว่าไม่ต้องนะ
อืม กินอร่อยกับกับเลยเหรอ ได้จ้ะ เขียวกบกบเลย มองเด้เอ๊ะอะไรว่า
ต้องเลย
กูจะได้กินไหมน้อ มองตามมองตามวางเลยเว้ยกำลังจะกินเว้ยเห็นในแม็กนั่นเลยวางเลย
อย่า พอแล้ว
เอาเอากินอะไรเอา
อันนี้แต่ว่า
เอาทิ้งเว้ยทิ้งเว้ย
อืม
อันนี้ได้อยู่ครับ
เอา
อันนี้ก็
เออเอากินต่อเอา
อันนี้
โอ้ย
นี่ระวังต้มเนี่ย
เมื่อวานมันได้กินนมจากกล่องไหมเมื่อวาน มันได้กินนมจากกล่องเลยหลายวันเลยทีนี้ เหรอ
ต้มได้
กินมาเลย
อันนี้พัดเลย
ดูไข่มันเนาะโอ้ ไข่ย่างไข่
เอามา มาหลบจิ้มนะไข่ แซ่บ
ไข่นี่นะยังทีนะนี่นะไข่
ช่างมาทำเองนะ อืม ว่าแต่จ๋อพอถ่ายจ๋อลงคลิปเดียวแล้วเด็ก
คนดูหลาย
คนดูเต็มเลยวะ
เมียเขานะ
เลยชอบเลยครับนี่
มาให้ก็ไทยไอ้คอยกินพวกนะ
เก็บค่าลิขสิทธิ์เนี่ย
เนาะ
ต้องจ่ายเดี๋ยวผลไม้ก่อน
อ่ะนี่ไหม
คือแต่เต็มใจหิวหรือยังไงวะ
นี่ไหม อืม
หรือข้าวอยู่หรือเปล่า
สีขาวมันเพิ่งตื่นนะ
ตื่นมาเดี๋ยวมันดึงดึงตัวผู้ห้องไว้ที่เข้าแต่ห้องเดียวเพลงมัน
ตื่นมันก็เดินเลย
อืม
ตัดจันบัวจะกลับดู
อืม
อื
ปากรัก
มบากีเสียแขวอีกเลย
เอาไว้นะ
เออ เออฟันหักเลยกูมาโทษกูอีก
ที่นี่จับอุ้มได้เลยเดี๋ยวนี่ ไว้ ทำหน้า เวลากลับก็ทำหน้าทำตา
เจ๊จะไม่ค่อยหิว ตรงอ่ะ
แต่คนมันฟูเนาะ
อืม
อ่ะโอ้ยก็จะเดินมากินข้างกุ้ยนะอ๋อเดินผ่านไม่
นั่นนั่นนั่น
เอา
เออ
อืม
มึงจะเอาไหน
เอาจะเอาอะไรเอา
เอาเลือกเอา
จะเอาอะไรเออเอานี่เว้ยเหี้ยเออเอา
เออ
เหมือนไม่
อิ่มไหม
ไม่อยากสนใจน่ะ เออ เออเอานมเก่าเอา หยิบมาด้วยอ่านั่นแหละถูกต้องเลย
อ่า นี่แหละ นี่แหละมึง
นาให้กินอยู่เอง
นี่น่าเลี้ยงนัก
ก่อน
ปล่อยพุทธน่ะ
เสียอย่างเดียวแต่ยังไม่รู้จักหลอดเจาะกินให้เอง
ทีไร
แต่รู้จักหลอดเจาะกินแล้วทีนี้ก็โอ้
ทีไรใช้นั่งนั่นทิ้งอีกนี่
อืม
ไหลหล่น
อ๋อ
ผมวัด
บอกแม่รอยเว้ยอืม
มันกินแต่นมเปรี้ยวมันพวกนี้ไม่กิน
ใช่ ก็ปล่อยไหลที่นี่เหนียวนึบลางอีก
แล้วแล้วมันก็ก้มกิน
อืม
อืมก้มเลียกิน
นิสัย
กระจับกลองออกเถอะมันจะได้ไม่หก
ใส่กล้าจับ
บีบปาก
กระโดดตามเลย
เนี่ยหาอาจารย์โบแล้วอาจารย์โบมือ
นี่เหรอ
อ่า
ผมด้วย
ไอ้ไอ้ยาไอ้ยามึงนี่ก็เดินผ่านเฉยๆเดี๋ยวเถอะ
ผมนะ
อืม
เออก้มกินไปเพราะก้มกินนั่นแหละ
นี่
เออนั่นแหละ
มันจะต้องถูกสไตล์เขาแบบนี้
กินให้หมดนะ
อืม
อ่าเก็บผักต่อเอาเออเอาทุกอย่างอ่ะเออ
เอา
เนี่ยพวกกินไรเป็นอย่างนี้เลยนี่
ทีหลังยกสำหรับมาเลย
อืม
อืมเลือกเอาเลย
ลองฟองกินอยู่นี่
กินแซ่บๆ
อืมอืม
เอ๊ะอะไร
มองหน้านะ
อืมอืม
มองหน้าเนี่ยอ่ามองตามมานะอย่า
ไม่ใช่ว่าของกูเลยล่ะ
อ่านมองตามคือเขา
มันตีนนะจ๊ะ แต่มันกินกินหนาอร่อยนะกินพักนะโอ้ย อย่า
ทำบัวกันนี่
ไม่ได้เลย
มีแรงเลยเหรอเริ่มอิ่มแล้ว
อืม
เริ่มทีนี้เราพูดอีกแล้ว
เดี๋ยวดีของเขาหน่อยดิ
เนี่ยแซ่บ
บอกจ๋อกินเจ ช่วงนี้กินเจไม่กินเนื้อสัตว์
ๆใครบอกว่ากินพักแล้วไม่อ้วน <laughs> เลยจอนี่ มันก็ไปได้กินเหนือแล้วเนี่ย
โอ้มันก็กินฐานโอ้กินมันอ่อนเลย
กินอย่างเงี้ย
อืม
พวกเลย
โอ้ อย่างดังเว้ย พี่กึไม่มาทำกิฟเรียวเนี่ยพี่กึเนี่ย ก็ไม่รู้
อันถามไม่รู้แล้วผมไม่ได้บอกใคร
ทัน
อืม
ทันขโมย
บ่อยๆแล้วผมนั่งทางบัวที่เรียก
อืม
มีข้าวโดด
ไปไปต่ออีกอ่ะ อ่ะ ปึ๊บ จอยจ๋อ
เรื่องตาเฉิดเติมตาเฉิดไม่รู้ วันนี้ไม่ได้บินไม่สบายเลย
ไปไหนไปแล้ว ไปแล้วไปแล้ว
ไม่รู้วันนี้ไม่ได้
ไม่ลงเหรอ
วันนี้แกไม่ได้ลงไม่ได้บิน
ใคร
ไม่รู้ว่าแกสบายไม่สบายหรือเปล่า
ใคร
ผมตะเชิด